ไม่มีใครสามารถเล่นเกมนี้ได้ครับทุกคนผมไม่เคยเห็นใครเล่นเกมนี้ได้ และผมก็เชื่อว่าไม่มีใครสามารถเล่นเกมนี้ได้ ยกเว้นผม คอยดู เราจะต้องเอาลูกบอลลงเนี่ยตะกร้า ก่อนครบ1 นาทีนะครับทุกคนมาดูกันว่าผมจะสามารถทำได้ไหมเริ่มกันเลย มาดูกันครับทุกคนบอกแล้วผมไม่ได้โม้คอยดูนะ ผมไม่ได้โม้หรอกทุกคน นั่นไงหนึ่งละ โอ้โหพลาดได้ไงวะเนี่ย สอง เอ้ย อะไรวะน่ะ นี่ไง นี่ไง เข้าทางแล้วมา ดูกัน มาดูกันสิทุกคน มาผมจะได้กี่ลูก ผมจะได้กี่ลูกทุกคน เอ้ย เกือบไปแล้วนิดเดียว มา บอกแล้วนี่คือเทพนายทุกคนไอ้ยอย่าเตลิดโอ้โหอะไรวะนิดเดียวเอง มา นี่แน่เป็นไงล่ะทุกคน มา เอ้ย อะไรวะใจร้อน อย่าใจร้อน อย่าใจร้อน นี่แน่เท่าไหร่ เอายังไม่จบเหรอ นึกว่าจบแล้ว อะไรอะ อะไรได้90เหรอ